สวัสดี วันอังคารที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับทุกคน ก็ขอให้สู้ๆกันต่อไปนะครับ มาดูสภาพอากาศวันนี้เนาะ เห็นไหมครับ ตกไม่ตกครับวันนี้ รอลุ้นกันนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยนะ เห็นไหมก้อนเมฆใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ แน่นอนละมั้งวันนี้ ตอนนี้อากาศร้อนมากแล้ว อบอ้าวหนูครับ เป็นก้อนใหญ่มาแล้ว แต่ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะ มาเถอะครับ มา พี่ฝนมาเร็ว พี่ฝนมาเร็ว มาทางนี้ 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 มาทางนี้เร็ว พี่ฝน มาทางนี้นะ ทางนี้ร้อนมากเลย ใช่ไหมครับ <laughs> ดูดิครับเหงื่อ โอ้ย ยังไงก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับ ขอให้ อ่า ถ้าเจอปัญหาก็ค่อยๆแก้นะครับ ก็ให้แก้อย่างมีสตินะครับ อ่า ขอให้ปัญหาและอุปสรรค ต่างๆที่เข้ามา ขอให้เราแก้ไขด้วยมือของเรา ด้วยสมองของเรา ให้มีสติ ให้มี อ่า ความเชื่อมั่นในตัวเองว่าตัวเองทำได้นะครับ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับ อ่า สู้ๆนะครับทุกคน เป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับ